โจโจคลิปนี้จะมาแรปให้กับ 4 ผู้ชายสายพันธุ์หล่อ 4 ผู้ชายสายพันธุ์เท่ 4 ผู้ชายสายพันธุ์เก๋ที่ไร้ความจำเจ เปี๊ยกโอส้มโจ้ ขอให้มิตรภาพความรักความจริงใจเจริญเติบโตอยู่คู่กันตลอดไป ชั่วนิจนิรันดร์ forever forever อายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะดูตังซีพี่น้อง โจโจลุงเปียก โจโจลุงโอ โจโจส้ม400ซีซี โจโจโจเด็กเอ็นทั้งสี่ทำธุรกิจรีไซเคิลเศษเหล็ก โจโจ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Rapake พันแรปหน้าใสอีกแล้วนะครับท่าน คลิปนี้จะมาแรปให้กับ 4 มิตรภาพความรักความจริงใจระหว่างกันของเปี๊ยกโอส้มโจ้นะครับ ซึ่งทั้ง 4 คนเนี้ยทำธุรกิจรีไซเคิลเศษเหล็กนะครับ Rapake ก็ขออวยพรให้กับทั้ง 4 คนนี้ มีธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดกาลนะครับ และก็มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปนะครับ Rapake เอาใจช่วยอยู่เสมอ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน โจโจ